มาเบิ่งเด้อครับ แล้วแล้ว กำลังหั่น เป็นตาแซ่บบ่เบิ่งเด้อ
เบิ่งคนหั่นนำดี คนย่างนะครับ นี่ไหน ลูกสาว หลานสาวครับ หลานสาว พนักงาน ไอ้มือซิม อ่ะ ลองกินเพลง ลองกินแล้ว
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ลองกินเบิ่งแล้วบอกรสชาติให้
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
อร่อย
อร่อย แซ่บปะ
สูตรไผสูตรมัน
แซ่บมาก
แซ่บมาก เห็นปะ เฮ้ย ในเตายังเหลือ เป็ด เป็ด ไปเบิ่งในเตานี่ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่
ในเตา เบิ่งในเตาอะ พากันรีวิว ซอยกัน ซอยกัน ในเตาก็เหลือเด้เนี่ย ใส่ละ แนวคีบ
เออ ผมเป็นมือหั่นนะครับ คนถ่ายเป็นมือหมัก ปุ๊บ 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 ปุ๊บ
ปุ๊บ
ปุ๊บมานี่นะ ปุ๊บมานี่นะ
อะไร
มากินหมูเหรอ บอกท่านผู้ชมนี่ว่ามันรสชาตินัวๆ บ่ หยิบหมูไปแล้วไปเดินไปหาว่านนท์ ให้นนท์ขาย ขาย
อร่อยไหมครับแป๊ะ
เอา
เอาเนี่ย เปียก
ลูกชายล่ะ
โบกมือให้กล้องหน่อย
ฟ้าฟ้า เป็นอันแล้วแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ชุดหนึ่ง ก็สิกินข้าว ส่ำนี้ล่ะ
เว้ย บ่ถ่ายเบิ่งว่ากิน
ฝากนำเด้อ
กินกับหยังอ่ะ กินกับน้ำเก๊กฮวยนี่
โอ้ โอ้ นี่
ดื่มน้ำ
ซ่า ซ่า ซ่า
ใช่
ซ่าเย็น ซ่าเย็น โออิชิ โออิชิ
กินก็ โอ้ย
อย่าเพิ่งกลืน
แม่งมาก ส่ำนี้แหละครับ
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นำเด้อครับ
สับตะไคร้
เออ สับตะไคร้
กระดิ่ง กระดิ่ง
กดกระดิ่งนำเด้อ อย่าลืมเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อหน้าจะเอาคลิปมาให้เบิ่งใหม่